สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาการท้องเสียนะครับ อาการท้องเสียแบบไหนที่เราจำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์ อาการท้องเสียก็คือการถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้งใน หนึ่ง วัน นั่นหมายความว่าเรากำลังสูญเสียน้ำและเกลือแร่ไปกับการที่เราถ่ายท้องมากมากครั้งนะครับ แน่นอนว่าแนวทางการรักษาดูแลเบื้องต้นก็คือจิบน้ำบ่อยๆ แล้วก็ควรที่จะชงผง โอ อาร์ เอส ผงเกลือแร่ร่วมด้วยนะครับ ผงเกลือแร่ โอ อาร์ เอส เนี่ยแตกต่างจากน้ำเกลือแร่ที่เราดื่ม เนื่องจากการเสียเหงื่อจากการเล่นกีฬานะครับ เพราะว่าผง โอ อาร์ เอส เนี่ยจะเน้นเติมเกลือแร่กลับคืนไปให้กับร่างกาย แต่ว่าน้ำเกลือแร่ที่เราดื่มหลังจากการเล่นกีฬานั้นเนี่ยจะเน้นเป็นการเติมน้ำตาล เพราะว่าเหงื่อที่เสียออกไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำและน้ำตาลนะครับ ทีนี้อาการแบบไหนที่จำเป็นที่ต้องไปพบแพทย์ ก็คืออาการท้องเสียที่มีไข้ร่วมด้วยนะครับ มีอาการคลื่นไส้ วิงเวียนศีรษะ อ่อนเพลียมาก หรือหัวใจเต้นแรง ถ้าเราจับชีพจรเราเนี่ยอาจจะพบว่าเกินกว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีได้นะครับ รวมถึงถ้ามีการวัดความดันแล้วพบว่าความดันต่ำกว่า เก้าสิบ หกสิบ อาการเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์นะครับ หรือมีอาการท้องเสียแบบเรื้อรังเกินกว่า สาม วันขึ้นไป ถึงแม้เราจะจิบน้ำจะจิบผง โอ อาร์ เอส แล้วเนี่ยก็ยังจำเป็นที่ต้องไปพบแพทย์นะครับ หรือแม้แต่อาการท้องเสียเรื้อรัง เช่นที่ว่าเป็นเป็นหายหายในหนึ่งสัปดาห์อาจจะเป็นสองครั้ง หรือว่าในสี่สัปดาห์เนี่ยอาจจะเป็นมากกว่า สี่ถึงห้า ครั้ง จำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์นะครับ เพราะว่าอาการท้องเสียเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเกิดจากการที่เราทานอาหารบูดอาหารเสีย หรือแม้กระทั่งการทานยาบางชนิดก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ แต่นั่นควรจะเป็นแค่ชั่วคราวแล้วหายไป เพราะถ้าเกิดเป็นท้องเสียเรื้อรังเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยนะครับ รวมถึงเด็กทารกที่มีอายุต่ำกว่า หก เดือน และผู้สูงอายุที่มีอายุสูงกว่า หกสิบห้า ปี เมื่อมีอาการท้องเสียมีอาการถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้งในหนึ่งวัน อาจมีความจำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์นะครับ เพื่อทำการตรวจวินิจฉัย ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับโรคการรักษาการใช้ยาถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมถามให้ สวัสดีครับ